เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังชวนเที่ยวพิพิธภัณฑ์เตาถ่านผ่านมาตรฐานชายกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อนักท่องเที่ยว นายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนายองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังกล่าวว่าพิพิธภัณฑ์เตาถ่าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสุโซอำเภอปะเหลียนได้ผ่านการรับรองมาตรฐานชาประเภทนันทนาการและสถานที่ท่องเที่ยวรวมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดตรังปรับปรุงสินค้าและบริการให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศมีประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวที่ดีมีความสุขและมีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยด้านสุขอนามัยสำหรับพิพิธภัณฑ์เตาถ่านจะแสดงหุ่นจำลองเพื่อบอกเล่าขั้นตอนการผลิตถ่านไม้กงกางและเรื่องราววิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นในอดีตให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหากใครกำลังมองหาการท่องเที่ยวแบบ one day trip ลองมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์เตาถ่านเรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนสุโซะและบริเวณใกล้เคียงมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ล่องเรือสัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงท้องถิ่นอีกด้วยทริปงบน้อยแต่เต็มไปด้วยความประทับใจอย่างแน่นอนวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน